มึงจะไปทาน
ไก่ใต้น้ำ
จะวิ่งไปแล้ว
หรือกันไก่
กูยัง
เนาะ
พวกกากาอยู่ของซื้อหรอ
อูอูอู กูยัง
อูอูไก่
กูยังเที่ยวอยู่
อ๋ออูอู
ความทาง
อูไก่ครับ
เที่ยวไปหาตัว
นี่ครับ
พวกกากา
เครื่องปรุงอูไก่
กูยังหยาดอยู่
นี่ครับให้เบิ่งตัวอย่าง
ตำเครื่องใส่เกลือตำเครื่อง
มันบ่ยานยังหยาดอยู่เลย ยังแยง
ไอ้ซักจะตำเครื่องใส่เกลืออยู่วะ
ขอย่านยังไปขอย่าน
บ่ เอาใส่เลย
ขอย่านเป็นงูเหี่ยวเกี่ยวกับความ
กำลังใส่เครื่องปรุงครับ
หัวพามันไป เปิดไฟ
อันม้วนแบบแฮ่แฮ่แฮ่เรื่องข่อยหนู
อูไก่ครับ
งูก็สิ
ไก่ก็ไก่ตายห่าหรอก
งูก็สิตัวใหญ่ๆหน่อย
อ่า
ไม่ใช่
แต่มันงู
ไก่ไก่ ตายย้อนถึง
ใส่ไปลงไปห้าซองละ
ตาข้อเอาสิ
เจ็ดบาทนี่
สี่บาทที่ห้าบาท
ต้องหาต้องหาบาทใส่ไปเลย
หัวหน้าตาแป้วเขาต้องตัวเลยคือ
คนละสองพันเลยเหรอ
โอ้โหเป็นเป็น ตาหัววนคนก็เลยว่าโอ้เศร้าเมียก่อนสิว่าอยู่เมียอีกเลยวัน
เอาเปิดถ่ายไว้
เพิ่มแนวเสียบหน่อย
ตาย ไม่ตาย
อืมใส่ผงนัว
เป็นรถอยู่
ใส่แป้งนัว
มันนี่ยังนี่ น้ำตาลไม่ต้องใส่
น้ำตาล น้ำตาลไม่ใส่ มันคนละสูตร
เอาน้องเอาพวกมันเขายาว
เกลือเกลือเกลือ
ต้องสิร้ายตัวของน้อง
เกลือเกลือ เกลือเกลือ
อย่าอย่านักเแล้วอย่ารถดีนะ
เอ๊ะ
ร้อยเพื่อนนี่ทั้งนั้น
ปากจะต้องไปอย่างเดียวเลย
ฮะ ใส่เบิดถุงก็พอละ
อย่าใส่เบิดถุงละ
ไปโอ้ยแก่แก่ข้อพอ
อืม
ยังบ่ขาดถุง
เอาละ
นี่แหละสามีนี่แหละทั้งนี้ก็ได้
เข้มครับ
มันยังไม่พอครับ
ในบ้านเนี่ยแม่แม่อยู่บนไม่ย่านบ่
ตัว
คนทางมาคนลาเลยพา
เกลือพอดี
เออ
ผมว่าก็มีอาจมีฟ้าผ่าว่า
อ้าว ได้การ
รายการ
บ่ย่านมันยังใกล้คนที่คนนี้ไปสาบานหลาย
โอ้กระดูกเหลมก็เหลมเลย
แล้ว นี่สาบาน
นี่ครับ
สาบาน
ปรุง โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน
พวกสาบานนะ
นี่โคเล่โคเล่ให้เข้ากันก่อน
เหมือนเพื่อน
เลยสาบานเลยว่าอย่ามึงเนี่ย
เพื่อนเฮ็ด
อ่า
มานั่งใกล้กูละ
โคเล่โคเล่ให้เข้ากันก่อนให้กับเข้าเนื้อเครื่องปรุงให้มันเข้าเนื้อเข้าอันนี้
พยายามห่างไว้บ่
นี่ครับ
ว่า
โคเล่โคเล่
แต่เป็นนาฬิกามันพายเว้ย ต่อย
เออป้า
แขนพายแขนเพื่อมันดึก
อ่าแค่เมียก่อนนี่ เอาเบียร์นี่น้องน้องเวียดนี่
มันขาด
หมอเบิดอีกเดียว
เออเพื่อนนี่ก็พี่เคยใส่อะไรไปเลย
โอ้
ไรบ่
หอบหนึ่ง
เออใช่ใช่ดึกเข้าบาท
อ่ะ เด้อครับนี่
น้ำล้างคกบ่ ขาดน้ำล้างคก
นาคกใส่ในห้องตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขาดน้ำล้างคก
อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างน้ำล้างคกจะแซ่บครับ ขั้นมาล้างมันบ่แซ่บ ต้องล้างคก
ลากพวกใส่
<coughs> ต้องล้างคก
รู้รู้ยังไงบ่
สูเรียสองเลย
อ่า
แล้วเนี่ยอย่าลืมเอาเรือแทงกูด้วยกูกินเลยกูเรือครับ
โอ้เสียตัวนี้
น้ำไม่กะทินี่น้ำน้ำแข็ง
ล้างก็ได้
น้ำแข็ง เดี๋ยวไปให้น้ำน้ำเองเจ้าน้ำเอง
เราเขาบ่คิดคนเลี้ยง แกรอง
รถ มาเบิกมาทำนี่บ่ ตายดำเงาวัดซุ่มสีกัน
ไก่อบโคกด้วยครับนี่
ยันได้ยันได้สีเหลือง
แปลกไหมครับ
ซุ่มสีน้ำเงินตายหมด
ไก่อบคก
ซุ่มสีเขียวสีฟ้าเขานี่
นี่คกด้วยครับนี่นี่คกคกคก
ยันได้สีเหลือง
คก
เรียนของครูมีเลย
บ่แม่นคู่พัดกันบ่
ขอบ
ผมมีเด้ผมมีคู่ของอยู่นี่
ผู้ผู้ไม่ยิ่งความเด้ อืม
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
ไหลยกมาเลยเพ่
มีมีแล้วไม่
ห้องห้องห้องแนะนำให้
เอาตามมาอีกมัน
มีมีครูสาวเลยห้ามหลัง
นะ
บ่
ในไหนมันก็แห้งแล้วล่ะ
บางบางเรื่องก็ไปไปลากแอร์ไปลากหยังให้เขานะเวลามันห่อน
ตามมาอีก จ้ะ
ย่อย
มันหยัง
บ่ทำเลยเฮ้ยเฮามา
อ่ะ
ต่อแขนต่อขากัน
ดำแนวลงโหลด
เออแม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเลย
ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนอะไร
เอามาดำเลย
ว้ายที่มึงเอาพี่มาดูว่
แต่ว่างามเลยแต่ว่างาม
เพราะว่ามันแห้งแล้ว
อะไรเนี่ยหา
ใบกล้วยว่าใบกล้วยใบกล้วยแห้ง
ต่อแขนต่อขาได้บ่
มันลงมาสุด
เอาเลยเอาเลยตอนนึง
เปลี่ยนแล้ว
เอาเลยเอาตอนนึง
หายไปหมด
เออ ตับในดิกินตับในมันก็น่าเว้ย
เปลี่ยนแล้ว
เออเนี่ยมันตับในเด้อเนี่ย
คือกับเปลี่ยนแล้วมัน
เบิดแล้ว
เนื้อมัน
เอาเด้อ
นั่งเปียก
เอาเด้อเดี๋ยวขอก่อน
ครับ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 เอาเลยเอาเลยครับ
เอาดำรวด
เอาเอาโอ้
มันแห้งมาได้น้ำมัน
อย่าดีกว่า
นี
เอา
่
ปลูกมันยังขอบ่เห็น
เอาใส่ยก
มา
ไป
อ่าโถเอาคนบัดนี้เนี่ยยอดวิว
เอา
นะ
สองเฟส
มาครับ
เอาเอาเอาบานเม็ด
ไก่ไก่หนึ่งคก
เออ
โอ้ไก่ไก่อบคก
เออ
อ่าไก่อบคก
มามาดิ
ไก่ยันโคกไก่ยันโคก
อ่า
เออ
อ่าไก่อบคก
เออ
ไก่ยันโคก
เรื่องเรื่องเรื่อง
จะสดน้ำมันคักเลยเด้อ
อยู่สุดหนามันทาง
โอ้ยบ่ได้
เข้มเข้ม
โอเคมันจาง
สุดสุดกินตอน
กันพอดีเราพี่เติมน้ำปลาเข้าไป
ไก่ยันโคกเนาะ
ไก่ยันคก
หาสุดกินแต่ตอนน้ำแข็ง
บ่ อ่ากินกินเองกิน
พอดีแล้ว
พ่อกินพ่อกิน
พอดี
มามานี่
โอ้ยมีจานมามันอันอันนี้
มา
ดูแค่จานมาสิ
กินด้วยกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก็ได้ให้มันเย็นทุกคน
เออ
ก้อนเดียวนี่กินไม่ได้
หัวนี่อย่างดี
ใจเย็นใจเย็น
เออน่าเหี่ยพอดี
ทีมงานครับ ทีมงานครับ
ค่อยยิบค่อยยอม
กินด้วยกันครับ
มือหน่อยค่อยยิบเอานะ
ที่งานเสียมงไฟดอก
อ่า
มือหน่อย
ทีมงานโคกมองไฟดอกครับ
มือไง
สิงข้างโขงเขา
เดี๋ยวจะ
ทีงานสิงข้างโขงเลย
เอาเกิดตามพวกนี้พวกนี้เนาะ
บ้านแม่โต
ที่แต่เอาไฟ
ถึงละ
มันจะบ่ลวงบ่ มีสองหลังอุตส่าห์ลาบไว้
เขาว่าแถวหุ่นเก่งเลย
เราก็ไม่ได้
โอ้
ไฟเก่งเลย
ลูกน้องเสือแดงพุ่นน่ะ
นี่
หนอ
เดี๋ยวอยู่ว่า
สุดนี้บ่มีกินบ่กินกับใส่บ่ใส่กับใส่
อยู่ได้ที่ไหน
หนอไม่ไม่โอ้ยสิเด็กละสบาย
ลองลอง
บ่ได้เอาใบก็ยังว่าใบเตย
หาขี้เหล็ก
ท่านก็ใส่แนวนี้เอาใบเตยมาลง
น้ำ
ใส่แล้ว
บุญกฐินแน่บุญกฐิน
แต่ว่าบ่ใส่กระเทียมก็ใส่
ไม่เรียน
ก็ของว่ามันสิสูสีกันแหละกับลอยกระทง เพราะว่ายินไว้ตัวว่าใส่กันเลยกับลอย
เออวันที่สิบเจ็ด
อันครับอันบุญกันอันออกมาลอยกระทงนั่น
มันมันเดือดเรียบตีนมันนี่
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเออ
เพราะว่าบุญบุญบุญนั่นสิใส่กันเลยกับลอยกระทงเลยเด้
โอ้เดียวกัน บาดโก้
สิแก้มือ
ว่า
แก้มือกำลังคงเอา
ว่า
จัดไป
เอาไหม
ไป
ครับเด้อมาเด้อ
แซ่บๆครับมากินนี่ครับ
ผม
แซ่บๆแซ่บๆไก่อบโคก
อืม
เมนูเด็ดเมนูใหม่ๆเด็ด
อืม
ไก่อบ
ๆไก่อบคก
ทุกลิ้นปีเลยวะ
ทุกขาค
พี่ไข่เล่นงานแล้ว
เนี่ยเออมากลับบอกเนี่ย
พี่ไข่เล่นงาน
ให้
พี่ไข่
เฮ็ดบ่
ลงไปบนพี่น้องมัน
มันจุก
แต่ว่าให้กลับไป
ดึกเข้าไป
ไม่ใช่คนเดียวของว่างั้น
อืมว่าสิมีกูกูหอนมาเมื่อนี่
ครับเพราะว่าเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็คิดว่า
เออ
บ่ทันโดนดอกเพราะว่า
กับเอกคนเลย
ไข่กินมา
กองหน้ากองหลังอยู่นั่นส่งกันไปส่งกันมาแล้วก็ว่า
เถียงกันอยู่
อืมเถียงกันได้บาทนิ่งกันได้บาท
พญานาคบ่เถียงเด้เอาอย่างเดียวเลย
ไผละบาท
ที่มึง
อันนี้ยังนี่อันสมุนไพรพื้นบ้านเฮามันบ่นี่อ๋อ
นี่
เขาเรียกอ๋ออ๋ออบสมุนไพร
สมุนไพรเอาใส่พี่เอาใส่พี่
ครับอบสมุนไพรครับ
อ่าสมุนไพรครับสมุนไพร
ครับสมุนไพรแบบพื้นบ้านเรา
อ่าสมุนไพรพื้นบ้าน
ครับ
หัวชีไข่
กระสือ
มาครับกินด้วยกันครับ
กระสือ
ไปสู้เลย
กระสือไปแล้ว
มาครับ
ไก่อบคกไก่อบคก
ครับแซ่บๆนัวๆครับพี่น้อง
แซ่บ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 
มาได้มาได้
แซ่บแซ่บ
ไป
เปรี้ยวดีเปรี้ยวดี
แซ่บแซ่บ
ดีครับพี่น้อง
คนละครึ่ง
โอ้ลงยูทูบไปเนาะ
กะจีตัวสองมือหุ่นเนื้อบ่ขาด
หาคนได้ยอด
มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับ
ถ้าถ้าซับตะไคร้คนนี้ร้ายมันก็เสียวหัวมาขาสู่กิน
พูดแล้ว
ยอดวิว
ปลูกไม้ซับตะไคร้ปลูกไม้ กดเบียร์กดเนี่ย